สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอ พระปิดตาหลวงพ่อทบ ปลัดพิศาลปีหนึ่งสอง เนื้อนี้ก็จะสร้างมาประมาณพันกว่าองค์ จะมีสองสีด้วยกัน คือสีแดงกับสีเขียวๆที่เห็นอยู่ ข้างล่างก็จะเป็นรูเหมือนที่แบบใส่ธูป แล้วก็ผสมด้วยแร่ศักดิ์สิทธิ์แร่ที่หลวงพ่อได้จากการเดินธุดงค์ ถือว่าสวยเหมือนกัน เป็นเบ้าเบ้าประกบ กดพิมพ์ในวัดสุม สุมไฟกันในวัดมหาธาตุเลย อันนี้คือที่มาก่อนจะสร้างคือท่านปลัดพิศาลน่ะเดินทางมาเป็นปลัดมารับตำแหน่งที่เพชรบูรณ์ พอมาแล้วก็ได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงพ่อมั่ง แล้วเห็นกับตาตอนนั้นมีเสือ เสือก็คือโจรน่ะ ที่ตำรวจล้อมจับอยู่ ปรากฏว่าตำรวจยิงปืนไม่ออก โดนแต่ไม่เข้าไม่เป็นอะไร แต่น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ พอจับได้ ไปค้นในโจรน่ะ ก็มีทั้งตะกรุดหลวงพ่อทบ เสื้อยันหลวงพ่อทบ ลูกอมหลวงพ่อทบ พระเครื่องหลวงพ่อทบทั้งนั้นเลย ตำรวจก็ทำการแบ่งกัน พอตำรวจแบ่งกันเสร็จแล้ว ปลัดพิศาลก็ศรัทธามั่ง อยากจะสร้างพระปิดตา นี่คือที่มาว่าพอเล็งเห็นว่าเอ้ย ไม่หลวงพ่อไม่ได้สร้างรุ่นนี้เลย นี่ก็ถือว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง น่าเก็บ น่าใช้ น่าบูชา สนใจทักได้นะครับ ก่อนที่จะคนอื่นไว้ได้ครอบครอง ถือว่าดีครับ มีโอกาส